สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมนะครับ ครูเจพาทำนะครับ วันนี้ก็จะพาทำผักไฮโดรโปนิกนะครับนี่นะครับ อันนี้คือคื่นช่ายนะครับ ที่ผมเพาะไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับนี่ อันนี้ก็คือที่ผมแยกนะครับ แยกมาปลูกในกระบะปลูกนะครับ เดี๋ยวขึ้นมาให้ดูนะครับ นี่ ดูรากเขานะครับ ยาวมากนะครับ ผมได้ถ่ายทำไปแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งแต่ว่า <laughs> กล้องผมมันมีปัญหานิดนึงนะครับ ก็เลยได้ถ่ายทำให้ ดูประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองนะครับ เพาะต้นกล้าให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับ สวยๆทั้งนั้นครับ ดูครับ เง่าใหญ่ๆนะครับ อันนี้ประมาณหกสิบต้นนะครับ หกสิบหลุมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่า คื่นช่ายไฮโดรโปนิกนะครับ จะสวยงามขนาดไหนนะครับ ในนี้ก็จะมีน้ำปุ๋ยนะครับ แปดสิบมิลลิลิตร นะครับ ปุ๋ย A แปดสิบมิลลิลิตร ปุ๋ย B แปดสิบมิลลิลิตร นะครับ นี่ครับ สองถังนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ อีกประมาณ หนึ่งเดือนหรือ สิบห้า วันนะครับ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นนิดนึงนะครับ อันนี้คือทำข้างบ้านนะครับ ลองทำดูนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพามาดูอีกผักชนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ลองทำดู โอเค อันนี้ก็คือ สลัดนะครับ นี่ครับ สลัดกินโอ๊กนะครับ ผมลองทำดูนะครับ เพาะเล่นๆนะครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ อ่ะ เพื่อนๆดูนะครับ นี่รากเขาก็จะยาวนะครับ กำลังแตกพุ่มดีนะครับ ได้ประมาณ สามสิบ วันแล้วนะครับ นี่ครับ เก้าต้น แล้วก็นี่คืออีก เก้าต้นนะครับ ผมลองทำดูนะครับ เดี๋ยว จะลองเพาะให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ ครั้งหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ อยากถึง หนึ่งพัน ซับสไครบ์ แล้วนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย